สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังมาทำ challenge เดินไปบิ้กซีกันนะคะ โดยมีน้องนัทสุทัศนีของเรานะคะ จากค่ายรินมิวสิกนะคะ นี่เราจ้างมาพิเศษเลยนะคะ เพื่อมาทำ challenge ตรงนี้ น้ำใจ จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะพากันทำ challenge นี้เลยนะคะ แต่ว่าเราก็อยากทำดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่ค่ะคลองนี่คือคลองสามรังสิตนะคะ ตอนนี้พนักงานเขาเลิกงานกันแล้วนะคะ เหมือนฝนจะตก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวข้ามถนนนะคะ เราต้องไปตรงโน้น
ข้ามไปไปตรงทางม้าลาย
เราจะดูรถกันก่อนนะคะ จับแขนน้องไว้น้ำใจ มาดูกันว่าเราจะเดินไปถึงบิ้กซีไหม น้ำใจหยุดก่อน อ๋อจะไปข้ามตรงโน้นเหรอ
ข้ามตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ก็ได้นะลูก ถ้ามันไม่มีรถอ่ะ ใจถอยลงมาอีกสิลูก
เหยียบหญ้าเลย ไม่มีอะไรหรอก ที่
เรายังไม่รู้ว่าเราจะข้ามกันสำเร็จหรือเปล่านะคะ ถ้าข้ามสำเร็จถือว่าผ่าน น้ำใจมาฝั่งมาหาแม่มาตรงกลางหาแม่ อันนี้ที่กลัวคือไม่กลัวอะไรหรอก กลัวรถ เพราะรถมันเยอะ น้ำใจ น้ำใจเหยียบลงพื้นเลย รถเยอะมากเลยค่ะทุกคน
ไปไหม
ไม่ ยังไม่ได้
ไปทางม้าลาย
ไม่ได้นะทุกคน เพราะว่ารถเยอะ
ไปทางม้าลายไหมทุกคน ร้อยรถพ่วง รถพ่วง
เราเราเดินมาตรงนี้ก่อนไหม
อ้าวไม่เจอ อ้าวดิฉันเนี่ย ฉันน่ะ
ใจมันตรงนี้สิมาหาแม่นี่ตรงที่ไม่มีไม้ยาอะไรเนี่ยเล่นมา
ไหนมาเข้าเนี่ย เราจะเข้าไง
นั่นนะสิ เดี๋ยวนะ เราจะดูจังหวะรถ
เอาวินไหม
ไม่ ซึ่งมันก็ ดูคุณยายคนนั้นเขาจะข้ามแบบนี้นะ เขาจะไปยืนตรงกรอบตรงกลางก่อน
โอ้ย
เออ
แม่
เรา
ไม่รู้
มานี่มานี่มานี่มาลงมานี่รถมันเยอะ เราจะข้ามกันได้ไหมเนี่ย เรายกเลิกไหม
คุณแม่คุณแม่งอมือหนู มือหนูจะขยับไม่ได้
โอเคมา จับมือกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่พ้นสมทำเลยถอยถอยถอย เราเราเราคิดว่าภารกิจเราอาจจะไม่สำเร็จเราเปลี่ยนไปตลาดกันดีกว่าทุกคน
โอ้
ฝนก็ใกล้จะตกแล้วเราภารกิจเราไม่สำเร็จหรอกปะ อ๋อมันเสี่ยงไปน่ะ
คุณแม่ให้สิคุณแม่ เรียกลิงไหมล่ะ โอ้ยไกล
เราไปชวนป้ารัตกันไหม เออภารกิจการเดินข้ามถนนเราจะยกเลิกกันดีไหมเนี่ยไปจริงเหรอ
ไป
มามามา สำเร็จแล้วทุกคนสำเร็จแล้วภารกิจของเรา
เออเราคิดดูเราจะเดินกลับยังไง
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดเลยนะทุกคน เพราะมันต้องรอจังหวะรถอ่ะ
เออฮะ
challenge นี้ไม่สมควรเลยแล้วนะเพราะว่ามันอันตรายมาก เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคน
บาย